สวัสดีครับน้องป๊อก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เนี่ยเล่นจอบเหรอ
<laughs> กำลังเตรียมดินกำลังปลูกผักบุ้งอยู่ครับ ครับ
ปลูกผักอะไรบ้างเนี่ย
ก็มี คะน้า
ครับ
กวางตุ้ง ผักบุ้งกะเพราครับ
ปลูกหลายชนิดเลย ไหนๆอธิบายวิธีการปลูกให้หน่อย
ก็มีการเต็มดินก่อนครับ
อันดับแรกเลยนั่นก็คือการเตรียมดินนี่ก่อน
การเตรียมดินครับ ก็คือการขุด
ใช่ไหมครับ
แล้วขั้นตอนที่สองก็คือการแต่ง ครับแต่งเพื่อให้ดินฟูครับ
แต่ง แต่งดินด้วยเหรอ
เพราะว่าครับ เพราะว่าตอน
แต่แต่งมันทำไมเราขุดมันแล้วครับ
ตอนที่เราขุดดินก้อนจะใหญ่
ครับ ครับ
พอเราหว่านเมล็ดลงไปก็ ผักก็จะไม่งอกครับ เพราะว่ามันแทงทะลุดินไม่ได้
อ๋อหมายความว่าถ้าเกิดเราหว่านลงไปปุ๊บ
ครับ
เมล็ดมันจะไม่ลงไปในดิน
ครับ
มันจะอยู่บนดินแข็งๆก้อนใหญ่ๆใช่ไหม
มันจะอยู่บนดินครับ
อ๋อเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาแต่งดินให้มันละเอียดก่อน
ครับ ละเอียดให้ฟู
ให้ฟูเขาเรียกให้ฟู
ครับ ครับ
อ๋อแบบนี้ไหมอันนี้คือแต่งเสร็จแล้ว
แบบนี้ครับ แปลงข้างๆเนี่ยครับ
อ๋อพอหลังจากที่เราเตรียมดินเสร็จปุ๊บแต่งดินเสร็จปั๊บดินเรียบสวยละเอียดละ
ครับ ครับ
เราทำอะไรต่อครับ
ก็หว่านเมล็ดครับ
หว่านเมล็ด
ครับ
อ๋อผักนี่ปลูกโดยการใช้เมล็ดหว่านเหรอ
ครับ
พอหว่านปุ๊บทำอะไรต่อครับ
ก็รดน้ำครับ
อ๋อให้น้ำเขาด้วยเขาจะได้กินน้ำ
ครับ ครับรากจะได้งอก
ใช่ไหมครับ เราจะได้งอกออกมา
ครับ
อ่าฮะแล้วหลังจากนั้นล่ะครับพอรดน้ำเสร็จปุ๊บทำอะไรต่อครับ
พอรดน้ำเสร็จก็ เราก็ดูแลผักอะครับ
ครับ
พอผักโตได้สามสี่ใบ แล้วก็หว่านปุ๋ยครั้งแรก
สามสี่ใบ หว่านปุ๋ยครั้งแรก
ครับ พอเวลาเราหว่านปุ๋ยเราก็ต้อง
ครับ
ลดเยอะกว่าหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ปุ๋ยที่เป็นเมล็ดให้ละลาย
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราหว่านไปแล้วเราไม่รดน้ำอย่างเงี้ย
ครับ
ปุ๋ยก็จะกินน้ำจากรากผักบุ้งอะครับ แล้วผักบุ้งก็จะเหลืองตาย
อ้าว
เพราะว่าผักบุ้งไม่มีน้ำไปหล่อเลี้ยงต้น แล้วก็ใบ
ปุ๋ยไปแย่งน้ำผักกิน
ครับ ใช่ครับ
อ๋อต้องให้กันทั่วถึงหน่อยหลังจากนั้นนานไหมครับกว่าจะได้เป็นผักใบโตๆเนี่ยยังไงต่อพอรดน้ำใส่ปุ๋ยไปหนึ่งรอบแล้ว
ก็รอพอได้คืบหนึ่งก็หว่านครั้งที่สองครับ
ครับ หว่านปุ๋ยครั้งที่สองอีกจากสามสี่ใบมาเป็นหนึ่งคืบนี่ใช้เวลาระยะประมาณเท่าไหร่
ครับ ผักบุ้งก็ประมาณสิบวันครับ สิบกว่าวัน
ประมาณเกือบเกือบสิบวันก็หว่านอีกทีหนึ่ง
หว่านรอบที่สอง
อันนี้ต้องรดน้ำดีๆด้วยเดี๋ยวแย่งกันกินน้ำอีกใช่ไหม
ครับ ครับ พอโตเราก็ใส่ปุ๋ยอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ใส่ปุ๋ยถึงสามครั้งเลยเหรอ
ครับ
กว่าจะได้เป็นผักใบโตๆ
ครับ ครับ
แล้วหลังจากผักมันโตแล้วเราต้องดูแลอะไรเพิ่มอีกไหมครับ
ก็ดูแลโรคที่จะเกิดอะครับ อย่างเช่นใบสนิมอะครับ
ครับ ครับ
ก็เกิดจากดินมีเชื้อโรคครับ พอเราปลูกผักบุ้ง เราทำใหม่ แล้วเราปลูกผักบุ้งอีกก็จะเป็นอีกอะครับ
ครับ
วิธีแก้ก็คือ
ครับ
ไถดินแล้วก็โรยปูนขาวทิ้งไว้ สี่ห้า เดือนครับ
มันถึงจะได้ดีขึ้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อแต่ว่าทางที่ดีที่สุดเราก็ไม่ควรปลูกผัก ที่แบบที่เรียกว่าซ้ำกันแบบเดิมๆเดิมๆผักบุ้ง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 อย่างเดียวใช่ไหมครับ
อ๋อ ซ้ำๆครับ ครับ เราก็ต้องปลูก สมมติอันนี้เราปลูกผักบุ้ง พอเราทำใหม่เราก็ต้องปลูกกวางตุ้งครับแบบผักหมุนเวียน
ครับ ปลูกผักหมุนเวียนนั่นเองนะครับเสร็จแล้วไม่มีโรคอะไรแล้วทีนี้
ครับ ครับ ครับ
จะเก็บแล้ว
ครับ
อย่างผักแต่ละชนิดเนี่ยมันมีมันมีช่วงเวลาในการเก็บแตกต่างกันหรือเปล่า
แตกต่างกันครับ
เอาอย่างผักบุ้ง
อย่างผักผักบุ้งก็ยี่สิบวัน
ยี่สิบวัน
ยี่สิบวันเก็บได้
ถึงจะเก็บได้ แล้วคะน้าล่ะครับ
คะน้าก็สองเดือนครับ
สองเดือน
ครับ ส่วนกวางตุ้งก็
กวางตุ้ง
เดือนกว่าครับ
กวางตุ้งก็เดือนกว่าอีก
ครับ
โอ้โหแล้วกะเพราอะครับ
กะเพราก็เหมือนกันครับ เป็นเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนนึงเหมือนกัน
ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้ราคาขายเป็นยังไงบ้างอะ
ครับ ผักบุ้งก็สิบกว่าบาทครับ
ต่อกิโลกรัม
ครับ
กวางตุ้งเหรอครับ
กวางตุ้งก็สิบกว่าบาทเหมือนกัน
สิบกว่าบาทเหมือนกัน
ครับ คะน้าราคาดีสุด
ราคาดีสุด
ครับ
เท่าไหร่ครับประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณก็ประมาณยี่สิบบาทครับ
ประมาณยี่สิบบาทต่อกิโล
ครับ ครับ
แล้วกะเพราอะครับ
กะเพราก็เด็ดเป็นใบครับ หนึ่งกิโลก็ยี่สิบห้าบาท
ฟังจากขั้นตอนในการผลิตผักขึ้นมาให้ได้เป็นต้นให้เรารับประทานกันอร่อยอร่อยแล้วเนี่ยโอ้โหมันไม่ใช่อะไรง่ายๆเลยนะครับมาเดี๋ยวพี่ช่วยดีกว่านี่ต้องต้อง
ครับ
ต้องขุดไปตลอดแปลงนี่เลยใช่ไหม
ขุดไปตลอดเลยครับ
มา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 ช่วยเลยดีกว่าเอาละครับคุณผู้ชมครับ <coughs> ไหนๆมาถึงแปลงผักแล้ววันนี้ช่วยทำสักหน่อยทั้งหมดวันนี้ที่พี่จะช่วยที่เราจะทำเนี่ยคือมีอะไรบ้าง
ขุดดินแล้วก็แต่ง
ขุดดิน แต่งดิน
ครับ แล้วก็หว่าน
หว่าน
แล้วก็รดน้ำ
รดน้ำเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ครับ
หว่านปุ๋ย
ขุดดินแต่งดินรดน้ำหว่านปุ๋ย
หว่านเมล็ดครับ
หว่านเมล็ดครับเอาครับวันนี้ทั้งวันอยู่กับน้องป๊อกนี่แหละครับมา
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน แม้จะหกจะล้มยังไงต้องมีสักวัน ฉันฝันจะมีบ้าน บ้านสักหลังหนึ่ง
ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วครับคิดว่าคงไม่มีอะไรที่เราต้องทำแล้วใช่ไหม
ยังมีอีกครับ
ยังมีอีกเหรอ
ครับ
เฮ้ยถามจริงๆไม่เอาเล่น
จริงๆครับ ไม่เล่นแล้วครับ
ๆต้องทำอะไรอีกล่ะครับ
ก็ต้องช่วยกันเก็บผักบุ้ง เพราะว่าคนที่ตลาดเขาสั่งมาครับ ต้องเอาไปส่งเขา
เก็บผักบุ้งอีก
ครับ
อ่าเอาละครับคุณผู้ชมครับไหนๆก็ไหนๆแล้วลงมาทั้งตัวแล้วก็คงต้องต่อให้เสร็จครับ
ครับ
<laughs> มาพี่ช่วยงานหนึ่งเก็บเป็นใช่ไหมเราอะ
ครับ ครับ
แล้วนี่เริ่มช่วยงานย่าอย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ตั้งแต่อยู่ตอนป สี่ ป ห้าครับ
ป สี่ ป ห้า
ครับ
อู้ก็หลายปีแล้วเนาะ
ครับ
นี่เราอยู่มสองแล้วใช่ไหม
ครับ
อ๋อแล้วทำไมจึงต้องต้องต้องทำอะครับ
เพราะว่าบ้านเราก็ฐานะยากจน
ทำไมต้องทำ
ย่าเขาไม่ค่อยมีเงินส่งให้พวกพี่ๆเรียน ย่าเขาก็เป็นโรคนู่นโรคนี่ปวดขา
ครับ
ตาฟาง
ครับ
ย่าเขาก็ทำไม่ไหว
สองสาเหตุหลักๆก็คือ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้อยู่ด้วย
ครับ
แล้วแถมยังต้องทำงานอีก แล้วก็คุณย่าไม่สบายด้วย
ครับ
เรารู้สึกยังไงครับ
ก็รู้รู้สึกท้อ ครับ ท้อความคิดแต่ใจเราไม่ท้อ ใจเรายังสู้อยู่ครับ
แล้วสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยงานทุกๆอย่างหลายๆอย่างเนี่ยเราทำเพื่อใครอ่ะ
เพื่อย่าครับ
ทำไมทำเพื่อคุณย่าล่ะครับ
ก็อยากให้ย่าเขามีความสุข ไม่อยากให้ย่าเขามาลำบากแบบทุกวันนี้
อยาก
เพราะย่าเขาลำบากมาเยอะแล้ว ผมก็รักย่า อยากให้ย่าเขามีความสุข
เราเหมือนเป็นความหวังของครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราอยากจะพูดกับย่าเราอยากจะพูดว่าไงครับ
อยากจะบอกว่ารักย่าที่สุดในโลก
รักย่าที่สุดในโลกเลย
ครับ
เอาล่ะมาโอ้วันนี้ก็เย็นมากๆแล้วนะเนี่ยมาเราช่วยกันรีบเก็บให้เสร็จดีกว่า
ครับ
แล้วเดี๋ยวต้องเอาไปทำเป็นกรรมอีกวะเนี่ย
ก็เอาไปส่งตลาดครับ
เอาไปส่งตลาด
ครับ
เราต้องตัดต้องล้างอะไรอีกไหม
ล้างครับ แต่
ต้องทำอีกใช่ไหมมามา
แต่ไม่ต้องตัด
มามา
ครับ
ช่วยมา
ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน แม้จะหกจะล้มยังไงต้องมีสักวัน ฉันฝันจะมีบ้าน บ้านสักหลังหนึ่ง
เอาละครับคุณผู้ชมครับและกองผักบุ้งที่อยู่ข้างๆผมนี่ก็คือผักบุ้งที่เราเก็บกันมาเมื่อสักครู่นี้ครับหลังจากที่เอาไปล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการทำผักครับทำผักก็คือการที่เราจะต้องเด็ดเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ใบโคน
ใบโคน
ครับ
ใบโคนคือตรงไหนครับไหนชี้ให้พี่ดูหน่อย
ใบโคน ข้างๆรากอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตรงนี้เรียกว่าใบโคน
ข้างๆโคน ครับ
แล้วทำไงต่อครับ
เราก็ดูใบตรงต้นใบเสียก็เอาออก
ใบเสียเอาออก
ครับ
ใบดีก็เก็บไว้ไปส่งกรัมละหนึ่งกิโลกรัม
ครับ ครับ
ส่งได้เลยหรือว่าต้องทำอะไรต่อหรือเปล่า
ก็ห่อหนังสือพิมพ์ก่อนเพื่อไม่ให้ผักงอเพื่อให้ผักตรงต้นตรงรากตรงแล้วก็ไม่ไม่ให้ผักเหี่ยวผักจะได้สด
หนังสือพิมพ์เนี่ยนะ
ครับ
มันช่วยได้เหรอ
ช่วยได้ครับ
หลังจากนั้นเราก็ไปขายไปส่ง
ครับ
รูปร่างหน้าตาสวยงามอย่างนี้แล้วเราจะเอาไปส่งยังไงต่อครับ
ผมกับพี่โปก็ช่วยกันขนไปไว้วางไว้ที่ศาลาครับแล้วหลังจากนั้น
วางไว้ที่ศาลา ครับ
ก็โทรนัดให้คนที่เขารับอะครับมารับเวลาเท่านี้
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับไป
อ๋อโทรนัดกัน
ครับ
แต่ว่าที่นัดประจำนั่นคือที่ศาลา
ครับพอเสร็จแล้วผมกับพี่โปก็
ครับ
กลับมากินข้าว
ครับ
แล้วก็อาบน้ำ
อือ
เสร็จแล้วผมก็ขึ้นไปทำการบ้านครับ
อือหือ
แล้วก็นอน
อ๋อนี่คือ
บางครั้งก็อ่านหนังสือ
โอ้โหนี่ก็คือวันไหนถ้าเกิดว่าเราเก็บในวันธรรมดาเนี่ยการบ้านการเบิ้ลอะไรเรายังไม่ได้ทำก่อนใช่ไหม
ครับ
เรามาทำงานเสร็จแล้วถึงเราจะได้กลับมาอ่านหนังสืออาบน้ำแล้วก็กว่าจะได้นอนนี่ก็ดึกเลยครับ
ครับ
นี่แหละครับครอบครัวนี้ถึงแม้ว่าพวกเขาจะลำบากนะครับแต่สมาชิกในครอบครัวทุกๆคนนะครับก็เรียกว่ามีความน่ารักที่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือต่างคนต่างช่วยกันแบ่งเบาภาระให้กับคุณย่านะครับช่วยกันทำมาหากิน แล้วนอกจากนั้นนะครับผมคิดว่าการที่เขาช่วยเหลือกันเนี่ยนะครับนอกจากจะทำให้เขามีรายได้ใช้จ่ายในแต่ละวันแล้วยังทำให้แต่ละคนนั้นเรียกว่ามีความรักความอบอุ่นที่แน่นแฟ้นมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ